มาเต็มเลย
เออเอาตรง
ลงเล่นเลยไหม
ปล่อยมันไปปล่อยมัน
ตรงไหนแวะตรงไหนแวะ
ไหนเนี่ยแล้วบอสไปไหน
รถกูจอดตรงไหนวะ เอาไอ้เหี้ยรถกู
บอสที่แลนด์
ที่แลนด์ครับในแลนด์
บุกแล้วใส่นะเพื่อนลงแล้วเนาะ
เฮ้ย
เมอร์เมเนียนเมอร์
อ๋อรถกูอยู่นี่
โดนทุบอย่าวิ่งเว้ยอย่าวิ่งเว้ย
หยุดเลย
เข้าเลยเข้าเลย
น้อยอยู่แล้ว
ไหวอยู่แล้วขัดกูคนเดียวไหวไหวไหวเล่นเลยเล่นเลยปืนโฟกัสตัวชุบปืนปืน
มีใครชุบยังอ่ะ
เดี๋ยวเราสนบุกเดี๋ยวเราสนบุก รอบนี้มีแก๊งเดียวอ่ะ โอ้โหเยี่ยแหลกเลย โอ้มันบุกมันบุกไอ้เหี้ยมันบุก ฮะ What the fuck ไม่ไหว LK โดนตบไอ้เหี้ย LK ไม่ไหวไอ้เหี้ย เหี้ยวะน่าเฮ้ย โอ้ shit โอ้ fuck
ฮัลโหลเยอะมาก
หนีก่อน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  รอหมอกลับโรงพยาบาลเราไปเราไปรอโรงพยาบาลอะไรก็ได้ โอ้ shit ไอ้เหี้ยเถื่อนจัด คนเราน่าจะตั้งหลักไม่ทันอ่ะดูละ น่าจะแบบ เม่อๆกันอ่ะ
แต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณไหวไม่ใช่เหรอครับ
ไหวครับไหว
ไม่ได้ลงนะ
ก็ผมไหวไงแต่เพื่อนผมไม่ไหวไง ทำไมคุณไม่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 คุมไฟเลยอะครับ เอส ซี เก่า
เออ มาไม่ทันครับมาก็ตายหมดแล้วครับ
เออ ไม่เรื่อง หมอครับมีคนตายแลนแลนลักกี้ครับเต็มเลย
ได้ครับมีหมอไปแล้ว
ตายเป็นร้อยโอเคครับสวยโอ้เจ๋ง เราชูป้าหรือกลับโรงพยาบาลยังไงอ่ะ
ตัวใส่บอสแต่ก็ไปนอนโรงพยาบาลได้อยู่
เออมารีบๆมารวมโรงพยาบาล
เพื่อนเราชุบกันเองแล้วอ่ะ
มารวมโรงพยาบาลมารวมโรงพยาบาลเร็ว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 
เกียบเกียบเกียบ
น่าจะให้ไหนวะเล่นเว้ย
แท็กเนี่ยเฮียเมอร์ไม่ไหนพี่น็อต
ไปอยู่ไหนไปมิเนียนละ
มันเยอะกว่าเราเหรอหรือว่าเราเหม่อกันวะ
พี่กาโมเอาอะไรได้บ้างพี่ในตัวพี่
ต้องมารอหน้าเลยบอสมันเข้ามาเลย
เวลาเวลาขึ้นมันเข้ามาเลยบอส
อือเฉวยโอกาสจัด เรียกเปิดศึกแบบไม่ให้ตั้งตัวไอ้เหี้ย ไป reset โรงพยาบาลด่วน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  มันกะลีกะลีกันใหญ่แล้วมั้งนายเฮียไปไปไปนั่งโม้กับโนมันนี่กันที่พี่เล็กอ่ะเฮ้ยพวกวันนี้กูไฟใหญ่ชนะ LK พวกกูนัวสนดะ อืม พวกกูแม่งแทบไม่เติมอ่ะ พวกมันแม่งเติมหนักกว่าพวกกูแต่แม่งแพ้ เจอพวกกูฟาร์มมือเข้าไป ลองไปดิ ได้นั่งโม้แน่ไอ้เฮียดูทรงละ
เกมใหม่เกมใหม่
ได้ช็อตโม้แล้วหนึ่งช็อตไอ้เฮียต้องแก้ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ปิ้งปิ้ง ขายไหมสรุปขายไหมรถแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไม่น่าขายบอส
โอเคโอเค
เพราะถ้าขายมันได้ไม่กี่ M เองอะแล้ว แล้วตอนนี้คือมันมีจำนวนตัวประมูลกี่คันก็ได้
ของมีกันปะ
ไม่มึงคิดว่าว่าดีใช่ไหมรถมึงอ่ะคิดว่าดีใช่ไหม
มันก็มันก็หนีตำรวจ
อยู่แล้ว
โอเคก็ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค
ได้อยู่ครับได้อยู่ไม่น่า
มันใช่ปะมันไม่อยู่แล้วใช่ปะ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เออเรารอรอเซตรอตัวใส่หายหมดอ่ะเบิกรถรอหน้าบ้านเลย
อีกประมาณกี่นาทีตัวสายหาวะ
มันกี่นาทีอ่ะ
ตามมาที
หาแล้วผมหาแล้ว
โอเคโอเค รีบนอนรีโหลอดให้เรียบร้อยแล้ว
ฝึกรถน้อง
คนเริ่มคนเราเริ่มหายแล้วนะบอส
เออแก๊งเราโรงพยาบาลนี่อยู่อยู่ใส่กันอยู่ใส่กันเฮ้ย
โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลหมดเลย เฮ้ยแก๊งเราแก๊งเรามาดิโรงพยาบาลโรงพยาบาล
มาโรงพยาบาลทั้งหมดมาโรงพยาบาลทั้งหมด
อะไรอ่ะ
อุ้ยเย็ดขับที่แปดเลยไง เอ้าขำ ไม่ได้ตลกวะ
เขามา
อ๋อ
พี่พลอยดูเหมือนเก่งอ่ะบอส
อยู่หน้าโรงพยาบาล
ฟอร์มบอสหน่อยครับฟอร์มบอสหน่อย ให้มองว่า LK คือ เอส ซี ตอนเนี้ยต้องต้องสั่งนะหัวหายไปเยอะเลยแก๊งเราอ่ะ
ไอ้โมอยู่ไหนอะโม
สั่งอะไรเก่งอยู่แล้วสั่งอะไรอ่ะ
สั่งเลยสั่งเลยสั่งอะไรก็ได้ เหมือนสมัย เอส ซีครับ
นั้นหม่งเลย ทุกคนหม่งอย่างเดียว
อ่ะตามนี้นะ
เบิกรถกันนี่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
ปลาเบิกรถ
เบิกรถได้แล้วครับ
กำลังรออยู่พี่รออยู่ ข้างกูว่างคนหนึ่งนะ
ตอนจบส่ง ส่งอันนี้นะวอชิปนะวอชิปคนละอันนะ ใครไม่ส่งปรับแสนหนึ่งนะ
อุ้ยเฮียไงอ่ะเดี๋ยวเวทตึงเข้าไปมึง
เดี๋ยวกูมาเบียร์ เปิดเปิดกูเปิด ตัวตัวไอ้พวกตัวใส่หายไปยังวะหายหมดแล้วปะ
หมดแล้วหายหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เซอร์ไปใครเซอร์
ไปละไปละสเกลดีกว่า
เฮ้ยรถเพื่อนว่างขึ้นรถเพื่อนไปเลยนะเว้ยถ้ารถเพื่อนว่างมันช้าเว้ย
เปิดขึ้นรถเลยมา
ขึ้นรถเพื่อนเลยใครว่าขึ้นเลย
แล้วก็กูจอด
ไปไปหาไม่ได้อยู่ไหนอะหาไม่ดิ
แลนแลนบอสน่าจะอยู่แลนบอสผมไปลองไปดูก่อน
ไปดิไปดิไปดิ
แลนครับมันถ่ายลง
แลนมันแลนเราเหรอ
แลนมันแลนมันแลนมัน
แลนมันอยู่ไหนอะอ๋อริมเลยโอเคไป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 อย่าให้มันไปโม้กับสามเสาไว้เฮียอีเก๊ก เล่นทีเผลอเราคิดว่าเฟี้ยวไอ้เฮีย ไงอะบูทบูทบูท <laughs> ใครวะโทษที
รถกูวิ่งสี่ร้อยกว่าเมื่อกี้โดนบูท
จอดรอหน่อยจอดรอหน่อยจอดรอหน่อยข้างหน้ารอหน่อยรอหน่อยรอหน่อยเฮ้ยข้างหน้ารอหน่อยได้ยินไหมเนี่ย
แลนเต็มเลยมันอยู่แลนเต็มเลยมันอยู่แลน
เออรอรอนิดนึงเพื่อนยังมาไม่ถึง อีกมันยี่สิบวิอะเพื่อนน่าจะมาครบ
เขาน่าจะรอเล่นกับเราเลยนะบอส
เออพร้อมอยู่แล้ว
ครบยังมาครบยัง
เร็ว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 แลนม่วงแลนม่วงแลนม่วง
เข้ามาเลยทางเข้าอ่ะ
สะพานปลาสะพานปลา
เลยข้างหน้า
แลนม่วงแลนม่วง
ชุบมันเล่นมีกันด้วย
เล่นมีดีกว่ากูเท่กว่าเยอะอะไรอีโม
มีผมโดนยึด
ตัดลงตอกตอกเฮีย
มันขึ้นรถแล้วนะมันขึ้น
ไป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 เล่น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 เพื่อนเรามาเยอะแล้ว
ไปชน
ชุบเพื่อนด้วยนะ
ระวัง
เราลงเลยไหมมันลงพี่มันลงมันลง
ลงเล่นนะเขาลงเล่น
ลงลงเพื่อนลงแล้วลงลงลงต้องลงต้องลงต้องลง
อย่าลงใกล้มัน เราดีโมฟรี
เพื่อนดูเพื่อนกูโดนซ้ำอยู่กูโดนซ้ำอยู่กูโดนซ้ำอยู่เพื่อนเพื่อน
เพื่อนโดนซ้ำนะเพื่อนโดนซ้ำนะ
เพื่อนอยู่บนหลังคาพี่
เฮ้ยรีบเข้าไปเติมรีบเข้าไปเติม
ปืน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 
ปืนให้แล้วปืนให้แล้ว
ตายนะไม่ตายนะ
เพื่อน
ขอขอคนขอคนขึ้น ไม่
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
เจ๊จะชุบ เจ๊กูจะชุบ
ไอ้ปืนไม่ปืนมันอยู่บนหลังคาพี่บนหลังคา ปิ้งยิงได้ไหมพี่ปิ้ง ไอ้หลังคา
ก็อย่าพยายามไฟแยก
เร็วปิดปิดปิดไฟ
ฝั่งขวาโดนเห็นไหมขวาขวา
นี่นี่รถรถรถตรงรถตรงไอ้นี่ป้ารถตรงป้าย
ไว้สองกูให้สองหนึ่งไอ้เหี้ย
อยู่บนรถ
ไว้สองหนึ่งมาดิ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
อุ้ยเฮ้ย
ทีละคนทีละคนทีละคน
ต้องไม้วะต้องไม้วะไม่ไหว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 
น้องสนดีด้วยน้องสน
ดีอยู่ครับดีอยู่ครับ ตอนคอเป็นน้อง
โอเคชุบดิโอเคชุบโอเคชุบ
ผมชอบอยู่ใต้แมปอ่ะ
ยิงหน่อยพี่เป้งบนรถ
สวยสวย
ยันเลยยันเลยยันเลย
ยัดเลยเอาไปหนึ่งหัว โอ้หวยเอ้ยเฮียเยอะชิบหาย
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เฮ้ยชุบเพื่อนหน่อย
ชุบหน่อยรู้ชุบไม่ติด
ไม่ไหวว่ะไอ้เฮียแม่งแข็งจัดเลย แม่งเต็มบบจัดไอ้เหี้ย
มีนะมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแค่โดนเพื่อน
เอ้ยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเพื่อนตายไปจุบจีบไม่ได้
เฮ้ยอย่าให้เพื่อนนอนอย่าให้เพื่อนนอนนอน
จีบมา
ปืนต้องคอไฟมากกว่านี้เว้ยคนเล่นปืนอ่ะ คนเล่นปืนมันเห็นเห็นทุกอย่างอ่ะมันต้องคอไฟเยอะกว่านี้เว้ย
มองเพื่อนด้วยนะเพื่อนโนสนแค่ตัวเดียว
เดียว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 
คนเดียว
เพื่อนด้วย
โอ้ยปล่อยตี้เดี๋ยวปิดให้
ไอ้มาร์คชุบกูเหรอ เอาดี
ทีบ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 ใจเย็น
จุบแล้วจุบแล้วจุบแล้ว
ชุบแถวอ๋อไม่ได้ชุบกู
โอ้ใจเย็น โทษพี่โซ
นี่น็อตชุบโคตรเฟี้ยวอ่ะ โดนเอื้อ โอ้ไม่แข็งจัดไอ้เหี้ย โลโก้แก๊งถึงจะไม่ตึงแต่ฝีมือตึงนะจ๊ะไอ้เหี้ยดูโลโก้แม่งโคตรติ้งต้องอ่ะ โอ้ยเหี้ยเอาเรื่องจัด สุดจริงสุดจริงสุดจริงแข็งโป๊กไอ้เหี้ย
โทษครับโทษครับกดผิดครับโทษที
โอ้ย
มึงเดินเดินดูก่อน
เจก็พูดไม่ได้ไม่เป็นเหี้ยแล้ว
เพื่อนบอกยังเหลือเดินดูก่อนเดินดูก่อนเดินดูก่อน
อ๋อโอเคโอเค ดูศพเพื่อนด้วยดูศพเพื่อนด้วย
ผ่านประวัติได้อีกไฟหนึ่งอ่ะว่าได้อีกไฟหนึ่งถ้าไฟหน้าไม่ชนะเราแพ้แล้วน่ะ ถ้าไฟหน้าเราไม่ชนะเราแพ้เลย ศึกครั้งนี้เราแพ้
น่าจะจบได้เลยแล้วนะ
แล้วผมโดนโดนลุมแบบเซิร์งเลยอ่ะโดนลุมแทงแบบจกจักจุกจักจุกจักเลยเหี้ยไม่ไหววะ
ขอในวอครับ โอเคครับ พี่ครับ อันนี้หมอชุบได้เลยใช่ไหมครับ ครับขอบคุณครับ ชุบเลยครับชุบเลย
เข้าวอเข้าวอโนสนเข้าวอ
ชุบกิจกรรมก่อนนะ
ว่าคนเราไม่พอเว้ยพี่น่ะ คนเราไม่พอกูรู้เลยอ่ะ หันแบงหลังเพื่อนไม่แทบไม่มีแล้วอะที่ลงไปแบบ ไม่เยอะอะ เอาแล้วก็ลำบากไว้คนน้อยอะ แล้วแม่งเตรียมพร้อมมาดีจัดเลยเนาะสนยอมยอมรับเรื่องความเตรียมพร้อมก่อนเลย ขอเม้มจัดเลย ได้อีกไฟหนึ่งอ่ะ ถ้าไฟหน้าเรายังแพ้อยู่ก็ไม่ไหวแล้ว ยอมรับสภาพไป รอบหน้าเขาว่ากันใหม่
ขอโทษครับ เอ้มาร์ค
ตอนตายนะ โคตรบาป
ชุบหมด
ปืนมันบักป่ะเอ็ม
อ้างคนน้อยไม่ได้ต้องคุมไฟดีอ่ะ มึงแพ้ครับไอ้เหี้ยยอมรับซะ มึงแพ้โนสนตอนแค่นั้นแหละไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แพ้ไอ้เหี้ยแก๊งขยะ
แม่งโคตรเยอะ
ทำใจซะไอ้เหี้ยแก๊งกระจอก มึงแพ้เนี่ย แหกตาดูด้วยไอ้เหี้ย ทำใจให้ได้ มึงก็อ้างไม่ต่างกันหรอกไอ้เหี้ยคุมไฟคุมคุมควยอะไรสัตว์ แพ้ไอ้เหี้ยเยอะ อ้างให้ดูดีเป็นงั้นแหละเหี้ย แต่กระโหลกว่าด้วยพวกมึงอะแพ้ แล้วแพ้เป็นด้วยอย่าทำตัวขยะ เอ้ยไอ้ก่อนก่อนบอลเราเช็คชื่อยังวะ
ยังไม่ได้เช็คเลยบอส
เออเช็ด
น่าจะน้อย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วรีบ reset เลย
อยู่ที่แลนด์น้อยมากเดี๋ยวลองเช็ค
ไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบมันได้ไอ้นี่
ใช่ได้เดี๋ยวจบจะได้หัวกะโหลกอ่ะ
พรุ่งนี้ขาดใจตายเออตายไปเถอะไอ้เหี้ย
มีใครไป คนหนึ่งได้ปะ
เอ๊ะมันอยู่ไฮเวย์ตึกลุงเนี่ย
อยู่อะไรนะ
ไฮเวย์โรงพยาบาล
ตามตามไปได้ปะ
จอดเต็มอยู่เลยมันจอดรอเลย
รวมโรงพยาบาลไหม
ใช่ปะ
มันเหมือนรอเราขับผ่านไฮเวย์ไฮเวย์ตึกลุงเนี่ย
ไม่เรารวมโรงพยาบาลก่อนไหมตอนเนี้ยเพื่อนต้องมาเติมเลือดเปล่า
ปั๊มมาก็ได้นะบอสรอทัวร์หายตัว
เตรียมตัวมาดีจริงครับต้องต้องยอมรับเลยอันนั้นเราประมาทเนี่ยเลินเล่อไงคิดว่าไม่มีใครไหวอ่ะ ผมยังไม่เตรียมตัวเลยผมก็รู้นะว่าจะมีวอลแลนด์ผมก็ไม่ได้เตรียมตัวนะผมคิดว่าไม่มีใครชนะเราได้อะ แต่พอเริ่มปุ๊บแม่งแบบฉวยโอกาสแบบปุ๊บเอาเลยอะเฮียแม่งแบบสุดยอดอะ เพื่อนเราตัวใส่เยอะปะ
เยอะบอสฝั่งฝั่งใครนะ
ฝั่งเราดิฝั่งเรา
ฝั่งเราก็
ผมหายแล้วผมหายแล้ว
ผมยังใส่อยู่นะ
งั้นเล่นต่อได้เลยนะถ้าไม่ต้องไม่ต้องเรียนโรงพยาบาลแล้วมั้งมีใครยังใส่อยู่ไหม
ผมใส่เยอะครับผมใส่เยอะเรื่อย
มาเจอ
มาเรื่อยๆกันเยอะแล้ว
ย้ายก่อน
น่าน่าจะไฟสุดท้ายอ่ะ
มารวมโรงพยาบาลดิเร็วๆเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม คนเราสามสิบได้ป่าวะตอนเนี้ย
ไม่ไม่น่าถึง
ไม่น่า
ถึงว่า
ไฟแรกเรา
ไฟแรกยี่สิบหก
ยี่สิบเจ็ด
ใช่ใช่ใช่
ประมาณนั้น
ป้าหายตัวแต่ยัง
ไม่ไม่ไฟแรกก็ไม่ถึงยี่สิบหกที่ยี่สิบหกเพราะว่าเราชุบมาด้วยเราชุบมา
ชุบมาเล่นด้วย
เออไม่แปลกหรอกถ้าที่แพ้
นอนสักนิดนึงแล้วก็ปั๊มยาสักขวดนึงไปไปไปเปิดรถ
ยังมีไฟมันน่ากลัวนะไอ้เหี้ย
กลับมาโง่เหมือนเดิมแล้วหายตัวใสมันจะด่าทำไมวะ
แต่ว่าละ
พอหายตัวใสแล้วมันขึ้นกลับมาโง่เหมือนเดิมแล้ว
มันด่าเหี้ย
อาจอยู่นะมันยังอยู่นะ
เอาไปถึงคำสั่งระบบมันด่า
รวมตรงไหนตรงเนี้ยรวมก็อยู่ตรงไหน
ที่เดิม
ไฮเวย์ตึกลุง
ปากกรุ๊ปเรานะ
เราอยู่โรงพยาบาล
มันอยู่แบบบึ้มบั้มจัมเบ้
มันอยู่ตรงไหนนนไฮเวย์ปะ
ไฮเวย์ใช่ไฮเวย์
นอนแล้วหน้าโรงพยาบาล
เฮ้ยในโรงพยาบาลออกออกกันมาได้แล้วโรงพยาบาลอ่ะ
รวมตรงไหนกันอ่ะ
ไฟสุดท้ายมา
รวมไหนกันเหรอ
เรียนตรงไหน
อยู่ตรงไหนนะ
หน้าแลนประชาชนไหมพี่หน้าแลนประชาชน
ไฮเวย์ไฮเวย์ตึกลุงไฮเวย์ตึกลุง
รวมสารจีนไหมล่ะรวมสารจีนไหม
มารวมสารจีนดิรวมสารจีนทั้งหมดเลย ดูจำนวนคนหมดเลย
ดูไม่ได้แล้วตอนนี้เดี๋ยวค่อยดูตอนมันจบอ่ะ
ดูไม่ทันแล้วต้องไอ้นี่แล้วรวมแล้วก็ไฟเลย
เอาทางไฮเวย์โรงพยาบาลเก่าอ่ะ
ค่อยดูหลังจบคนอ่ะค่อยดูหลังจบว่าคนละเท่าไหร่ กูให้ดาวได้ประมาณสามสิบ
โรงพยาบาลเก่านะไปหมดเลย
เคลื่อนละขับตาม
มามาสารจริงให้หมดหน่อยดิ เดี๋ยวลองเล่นแบบลองเล่น
ใครยังไม่มาบ้างใครยังไม่มาบ้าง
หมดเลยอ่ะ
ผมผม
มา
เลยมาเลยมาเลยมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ลงเดี๋ยวตรงนี้เล่นเล่นตรงรถ อาร์ สามสิบห้า นะ
กูว่าเล่นสเกลอยู่มันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้
เมื่อกี้เราแยกซ้ายขวาลองลองเล่นด้วยกันดู
มึงก็สเกลตามไปไม่ได้เหรอนนท์
กลุ่มใหญ่ๆตามไม่เจอ
ถ้ามันเยอะต้องเล่น ต้องต้องเล่นไม้วะถ้ามันเยอะ
เจอป่ะเลน
เจอพี่ยังไม่เจอ
มันหนีแล้วมั้งไอ้เหี้ย มีใครยังไม่มาบ้างสารจีนอ่ะ
ผมหามันอยู่นะบอสเพราะมันมันหายไปแล้ว
มินเนี่ยนครับมินเนี่ยนกำลังไป
ไหนแล้วพี่โด
โรงพยาบาลอ่ะออกมาหมดยัง
งั้นกระจายหาเลยเหลือเก้านาทีแล้วต้องหาแล้วไปกระจายเลย
ต้องหามันอ่ะตอนนี้ต้องหามันอ่ะ
ไปดูแลมันยังอ่ะละ
ไอ้โป้กำลังไปดู
ผม
มุ่งหน้าไปทางไฮเวย์โรงพยาบาลเก่า
โรงพยาบาลเก่า
ไปลงขวาไปเนี่ยไฮเวย์
พวกมันใช่ไหม
ตรงไปหมดเลย มันใช่ปะใช่ใช่มันอ่ะ
ไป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 ตามตามเพื่อน
ตัดไปก่อนได้ไป ไลท์มันมุ่งมาทางไหนอะไร ขับตรงมาเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่นี่เพื่อนเราก็เนี่ยหรือว่าใครวะน่ะแท็กปะ
เพื่อนเรา
ตรงไปทางไหนนะ
มันตรงยาวเลยนะ ตรงยาวไป
ทางสามล้านปะ
เรเบลป่ะ
ตรงแลนฟ้า
โจเปล่า
มันไปเลเวลเขียวเปล่าลองมาดูดิ
reset ของแน่เลย
ของเพราะว่ามันก็เล่นมาสองไฟนะ
แต่ของเราได้จะหมดแล้วมั้งตอนนี้
ได้อยู่ครับได้อยู่
ตัวเราที่มีไม่เป็นไร
ตัว
ตัวเราที่มี
เหลือห้าตัว
ได้ไฟนี่ไงผมได้ไฟนี่ไง
โอ้ย
เลเวลเขียว
โทษพี่
มีใครยังไม่ถึงบ้างเลเวลเขียวด่วนๆเลย แปดนาทีได้ไฟหนึ่ง
มีไหมมีไหม ไม่ต้องมาแล้วปิ้งไปดูมีไหมปิ้ง
มีไม่มีไม่มีไม่
ผ่านละเฮียมหนีแล้วมั้งน่ะ
เฮียมันเล่นแค่นี้มันหนีแล้ว
สนามบินล่างมีไหม
ไม่เจอ
ลองแยกหายลองแยกหาย
ไม่ได้ตามกู
เก็บของบ้างไอ้เฮียไม่เล่นหรอก
โทษพี่
อะไรนะ มันหนีเหรอวะ
มันหนีทำไม
มันน่าจะหนีมั้งผมว่าหาไม่เจอเลยผมดูสามล้านแล้วนะไม่เจอเลย
ไม่รู้ว่ามันเป็นเซเลเบลแดงหรือเปล่า
มันจะไปไกลขนาดนั้นเหรอพี่
ไม่น่าทำไรหกนาทีอ่ะ
เดี๋ยวผมไปดูเลเบลแดงนะ
โอ้ยนี่รางน้ำรางน้ำรางสอนอลืมเลย
ไปเลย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 
โอเคไป
เอาไว้
กูให้สี่สิบวินะทุกคนต้องมาถึงนะสี่สิบวินะ
เจ๊เจ๊ถ่ายรูปลงทวิตเจ๊
มันแอคจังวะไอ้เหี้ยนี่
บอสมันแอค
เออความมันไอ้เหี้ยแอคไปสัตว์
คนแม่งเยอะเนี่ย
ยอมไหมเขาเตรียมพร้อมมาเดียวกับเราเยอะเลย
ยังอะมายังอะเราอะ
แล้วจะถึงครับ
ผมถึงแล้วอยู่ฝั่งไหนกัน
กูเห็นแลนด์อื่นมีโต๊ะติวแล้วนะโต๊ะแลนด์เรามียังอ่ะ
รถเห็นฟูเรียฟ้าปะล่ะ
มันอยู่ตรงระหว่างหลังสอนอเลยนะ
มายังมากันยังมากันยังมายังขอไม่เกินห้าทีขอไม่เกินห้าทีขอไม่เกินห้าที
จะถึงแล้วอยู่ปั๊มอยู่อันนี้ละ โอ้มันขับ
สี่สี่สิบวิแล้ว
เร็ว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 มายัง
ถึงพาแล้วพี่ถึงพาแล้ว
ทีแล้วเว้ย
ให้อีกสิบวิให้อีกสิบวิ
ละมึงชนกู
มีใครยังไม่ถึงบอกบอกหน่อยบอกหน่อย
ใช่เหรอวิ่งวิ่งโดนยิงปะ
อ๋อเหรอใครยังไม่มาในวอ
โอ้จะถึงแล้วเนี่ยเอาละ
ต่างสอนอเนี่ย
ไปเลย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 ไล่บัมเลยไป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 เลยเลยเลย
ไปไปไปมือยังมือ
ปืนปืนคอไฟเยอะหน่อยนะเว้ยปืนอ่ะ
เล่นด้วยกันนะเล่นด้วยกันนะเล่นใกล้ๆกัน
โฟกัสอาสามห้าก็ได้
ปั๊มไว้ก่อนปั๊มไว้ก่อนปั๊มไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูรอดูปั๊มไว้ก่อน
คิกเกอร์พี่คิกเกอร์พังง่ายเอาคิกเกอร์ สวยอ่ะเอาแม่งคิกเกอร์
ผมว่าต้องลงเล่นอ่ะบอสไม่ไม่ทัน
บอลลงแล้วมั้ง
ลงตรงอาสามห้ามามาลงมาลงมาลง มาลงตรงอาสามห้าเร็วพวกมึงอ่ะเร็ว
ลงเลยครับลงเลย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 
ไม้ไม้ขึ้นเนินได้ขึ้นนะไม้ขึ้นเนิน
ลง
ไม้ขึ้นเนินได้ขึ้นนะไม้อ่ะ
เฮ้ยดูตรงสามห้าบ้านตรงเนินน่ะใต้ใต้เนิน
ลงแล้วนะขวาขวามันลงขวามันลงดันไปเลยดันไปเลย
วิ่งวิ่งขวาวิ่งขวาเนินวิ่งขวาบนเนินวิ่งขวาบนเนินมาวิ่งขวาบนเนินมา
เราได้เนินนะเราได้เนิน หน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย
มันไม่ขึ้นไม่เลยหรอกมันไม่ขึ้นไม่เลยหรอก
เล่นหน้าไอ้ข้างหลังที่อยู่ข้างหลังไปเล่นข้างหน้าไปเล่นข้างหน้า
เติมเติมมาเล่นหน่อยเติมมาเล่นขวาเลยพี่
สองตัวนั้นทิ้งไปเลยเล่นข้างหน้าก่อน
มาเล่น
ข้างหน้ามาเล่น
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นตรงกลางเนี่ยเพื่อนเปิดแล้ว
เออตรงกลางตรงกลางเฮ้ยเฮ้ยขวาไปเยอะเกินไอ้เหี้ยเพื่อนวิ่งขวาหมดเลย
ต้องอ้อม
แล้วมีกลุ่มหน่อยมามามาทางร้อยสี่สิบโลน้ำเงินมาทางร้อยสี่สิบโลน้ำเงินหน่อย
ไม่ไม่มันมันจะโถมขวามาเล่นตรงกลางกับโม
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนได้
กลางกับมาตรงกลางกับมาตรงกลาง
ตาย หนึ่งไอ้เหี้ย
ต่างชุบตัวนึง
เฮ้ยขวาเถิบเถิบมาหน่อยด้วยขวารีบจบแล้วเถิบมาหน่อย
ตายปืนตายรีบเก็บตัว
ชุบกูชุบกูชุบกูชุบ
ชุบหน่อย
กูชุบอยู่กูชุบอยู่เจ๊เจ๊
ยิงยิงเจ๊ยิงเจ๊ยิง
ไอ้น้อยฟังกูเก็บตัวชุบไอ้หนุนเก็บตัวชุบ
เจ๊ยิงหน่อยเจ๊
เจ๊มึงยิงมันนี้มาทำกูเนี่ยเจ๊
ชุบเพื่อนด้วยโฟกัสชุบ ชุบไปเยอะชุบไปเยอะไอ้เหี้ยชุบไปเยอะ
ชุบเยอะโอเค
ชุบอยู่เจ๊เจ๊ยิงหน่อยสี่แปด
ชุบอยู่
ปิ้งปิ้งผมชุบอยู่ปิ้งฟูเรียตรงกลางสวยพี่
หัวเขา
สวยสวยชุบอยู่
หัวเขาอ่ะ
ชุบเซอร์ชุบเซอร์นะ
จะพี่ขโมย
เคเคตาย
ชุบชุบชุบเดี๋ยวยิงให้ชุบเลย
ยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อยบนรถบนรถ กูชุบพี่ลาอยู่
โอ้ยแม่เอ้ยเหี้ย สัตว์ ปิดตัวชุบได้อยู่ละ สวยปืนปืนเราได้เล่นปืนเราได้เล่นเยอะเลยปืนเราได้เล่นเยอะเลยชิวจัดปืนเราชิวจัด
ชุบชุบชุบกาโมแล้วชุบกาโม
เราเกิดเรื่อยๆเหี้ยไหว
ชุบไม่นี่แล้ว
อีกไม่กี่แต้มเองไอ้เหี้ยอีกสิบกว่าแต้มเอง ชุบกูดี สวย
ชุบชุบชุบกูยิงให้ชุบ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 อยู่ชุบอยู่
ติ๊กติ๊กชุบติ๊กติ๊ก สวยติ๊ก ยิงดิมึงยิงดิปืนปืน ปืนไอ้เหี้ยโอ้ปืนตัดเอ้ย หมดแต่บ่นตายหากันอีก
วิ่งวิ่งบนรถวิ่ง
หวย สวยเรา reset ได้เนี่ยต้องยิงปืนด้วยปืนแม่งทำฟรี
ผมชื่อพี่ติ๊กป้าป้ายิงผมเลยได้ไหม
แม่งเซตไฟตรงนี้มันเฮ้ยเต็งวะกูจะปิดตัวชุบแม่งเสือกโดนขี้เหี้ย
อีกโนสนลีอีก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 
ปืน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 เรายังอยู่ถ้าปืนเราอยู่ไงก็ยาวยาว
กันหน่อยพี่กันไอ้ยิงยิง
ผมไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยมันกลืนหมดเลยอ่ะหวยเอ้ยเซ็งชิบหายไอ้เหี้ย แม่หัวร้อนว่ะ
ชุบชุบตรงนี้หมดแต่แม็กแม็กชุบตรงนี้หมดแม็ก
ชุบพิลลี่นะชุบพิลลี่นะกัน
นี้มึงชุบไปหมดแล้วมึงกันเพื่อน
กันหน่อยกันหน่อย
สวยสวย
กูจะชุบนะโฟกัสกูหน่อย กูชุบกูชุบชุบ สวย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 
ชุบอยู่นะชุบชุบเลเกอร์อยู่นะ
ออกมาจะเดิน
เฮ้ยหลังร้อยสี่สิบโลนี่เขาชุบอยู่นะเว้ย
เกิดแล้วเกิดเกิดไงชุบต่อโอเคชุบต่อชุบเรื่อยๆเลย
ทีบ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 แทนทีบทีบทีบ
ออก
ทีบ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 
ไม่ไหวมันเยอะจัดไอ้เหี้ย
กินไปเป็นโซนกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย
ๆเยอะก็แบ่งเยอะก็แบ่งอย่าลุ้ม เยอะก็แบ่ง
ไม่ไหวจริงยอมว่ะ
ค่อยๆกินไปเป็นโซน
อย่านัวอย่านัว
ด้านนู้นด้านนู้น
ชุบอีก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 เพื่อนตาย
ใครมี เอ ดี อยู่ชุบดิ
ลองเลยลองเลยลอง
ใครตายเด้งใครตายเด้งก็สน
มี เอ ดี อยู่ชุบดิใครมี เอ ดี
อยู่อยู่ชุบพี่แทนอยู่
ฮัลโหลฮัลโหลชุบต่อ
ระวังเนินระวังเนิน
สวยสวยไประ
วังเนิน
ไปค่อยกินไป
เกือบชนะไอ้เหี้ยตอนแรกอ่ะ
ยืนเนินก่อนดิยืนเนินก่อน
เกือบชนะแล้ว
อย่าเขาชุบเพิ่มอย่าเขาชุบเพิ่ม
เนินลงมาเนินลงมา
ที่เหลือออกเลยพอแล้วไม่ต้องเข้าแล้ว
ลงไปลงไป
เนินระวังระวังเนินมันเนินมันเนินไม้ออกไปแล้วไม้เนินออกมา
ดูศพเพื่อนดิดูศพเพื่อนดูศพเพื่อนเพื่อนตื่นหมดยังเห็นปูไหมใครมี เอ ดี
ถ้าเกิดมันเป็นเนินนะปล่อยไม้เล่นคนเดียวเลยให้ปืนยิงแล้วปล่อยไม้เล่นดิ
แค่ตัวเดียวจะแย่ทำไมอ่ะจะแย่ทำไม
เดือดจัดไอ้เหี้ย
เข้าไปเลยแย่ทำไมอยากเข้าไปเลย
เดือดจัดไอ้เหี้ย
ไม้ตัวเดียวก็พอมา
ก็เดือดก็เดือด
อยากเข้าไปเลย
ไปไปไปยายา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ดูเพื่อนที่ตายหน่อย
เหี้ยสุดจริงว่ะยอมว่ะ
พอพอพอ
ความพร้อมแม่งต่างกันจัด ดูแก๊งมาดิสี่สิบครบปะเนี่ยไอ้เหี้ยสุดเกิน สุดเกินพวก กูดูว่าเล่น story ไอ้เหี้ย ควรมานะใจเย็นคนดูก็หวังดีอยากให้เราชนะเนาะ แต่อย่าดีกว่านี้ถ้าหุบปากนะ แล้วก็ลงมาเล่นเอง วิดีโอของเยอะอยู่นะเกาะสามตัวไอดีสองอันแต่ของที่เสียไปเท่ากับ เก่งแล้ว
ขอบคุณ LK นะครับขอบคุณ LK นะครับ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ขอบคุณมากนะครับ
เต็มที่แล้วเว้ย
อะไรล่ะไอ้ควายครับ
สู้เต็มที่แล้วสู้เต็มที่แล้ว